สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาร์เมเนียในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอาร์เมเนียซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อความพระราชสารมีดังนี้ พระท่านนายอาเมน ซาคิสเซียน ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาร์เมเนีย กรุงเยเรวาน ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอาร์เมเนีย ข้าพเจ้าขอส่งความอำนวยพรและความปรารถนาดี เพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์ และประสบความสุขสวัสดิ์ ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุข และความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวอาร์เมเนียพระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐมอลตาในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐมอลตาซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อความพระราชสารมีดังนี้ พระท่านนายกิออสเวลา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐมอลตากรุงวาเลตตาในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐมอลตา ข้าพเจ้ามีความยินดีอย่างยิ่ง ขอส่งความอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์ และประสบความสุขสวัสดิ์ ทั้งเพื่อความก้าวหน้า และความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวมอลตา ข้าพเจ้ามั่นใจอย่างยิ่งว่าประเทศไทยและสาธารณรัฐมอลตาจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อกระชับสัมพันธไมตรีให้แน่นแฟ้นและขยายความร่วมมือให้กว้างขวางออกไปเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนพื้นที่จังหวัดสงขลาผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านสำนักเอาะตำบลเขาแดงอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาครั้งที่ หกทับหนึ่งพันสี่สิบห้า ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ มีนักวิชาการและผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานต่างๆที่ร่วมสนองพระราชดำริเฝ้าทูลละอองพระบาทณที่ตั้งรวม สิบสี่ หน่วยงาน โรงเรียนนี้จัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยดำเนินงานตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริฉบับที่ ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อาทิ การเสริมสร้างสุขภาพเด็กตั้งแต่ในครรภ์มารดาซึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในชุมชนมีเด็กแรกเกิดถึง สาม ปี จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน มีน้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์ สิบหก คน และมีภาวะเตี้ย สี่สิบเจ็ด คน มีแนวทางแก้ไขโดยส่งเสริมให้มารดารับประทานอาหารครบ ห้า หมู่ ให้เด็กดื่มนมมารดาไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี โอกาสนี้ พระราชทานคำแนะนำให้ส่งเสริมอาหารที่มีประโยชน์สำหรับเด็ก โดยเฉพาะอาหารโปรตีนคือไข่เพื่อให้เด็กมีพัฒนาการสมวัยทุกคน ในกลุ่มเด็กอนุบาลมีภาวะอ้วนและเริ่มอ้วน สาม คน แนวทางแก้ไขให้นักเรียนออกกำลังกายสม่ำเสมอ ทั้งได้ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสำนักออกออกเยี่ยมบ้านให้ความรู้ผู้ปกครอง ในการจัดอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการอย่างถูกต้องเหมาะสม และเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของเด็กปฐมวัย และให้นักเรียนออกกำลังกายในช่วงที่เรียนอยู่บ้าน ทำให้นักเรียนมีสมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์ ไม่พบภาวะโรคคอพอก โรคไข้มาลาเรีย โรคหนอนพยาธิ และมีสุขนิสัยที่พึงประสงค์ทุกคน ปัจจุบันโรงเรียนจัดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่หกมีนักเรียน สองร้อยแปดสิบแปด คน นับถือศาสนาพุทธและอิสลามใช้ภาษายาวีและภาษาถิ่นใต้ในการสื่อสารมีครูตชดแปดนายครูอนุบาลครูโรงเรียนคู่พัฒนาครูอัตราจ้างครูอาสารวมสิบคนมีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ยี่สิบเก้าคนกำลังศึกษาอยู่ห้าคน ด้านผลการประเมินโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่หกทั้งสี่กลุ่มสาระในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้น โดยคณะครูและครูผู้สอนร่วมวิเคราะห์จุดอ่อนวิธีการสอนแล้วนำมาปรับปรุงแก้ไขเพื่อพัฒนาในปีการศึกษาต่อไป ปีที่ผ่านมานักเรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่หกเข้าศึกษาต่อครบทุกคน ทั้งนี้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้สอนแบบ on hand เท่านั้นเนื่องจากพบการติดเชื้อในเขตบริการของโรงเรียนหากการระบาดในพื้นที่สงบลงจะได้ประเมินเพื่อเปิดเรียนแบบ on-site ต่อไป กิจกรรมห้องสมุดมีการจัดหนังสือแบบเป็นหมวดหมู่ต่างๆและได้รับหนังสือพระราชทานระดับชั้นมัธยมศึกษาซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริให้จัดหาเพิ่มเติมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนนักเรียนได้เรียนรู้เรื่องหลักการสหกรณ์ทักษะการทำงานร่วมกันโดยจัดกิจกรรมร้านค้าการจดบันทึกการจัดทำบัญชีและออมทรัพย์ปัจจุบันมีสมาชิกห้าร้อยคนในการนี้มีพระราชดำรัสชื่นชมหน่วยงานที่เข้าไปส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์ทำให้นักเรียนได้ฝึกทักษะต่างๆเช่นการจดบันทึกการคำนวณและความกล้าแสดงออก กิจกรรมห้องพยาบาลมีการติดตามและให้ความรู้ด้านการอนามัยโภชนาการและการสร้างสุขลักษณะที่ถูกต้องแก่นักเรียนและผู้ปกครองรวมถึงการปฏิบัติตัวในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในส่วนของกิจกรรมการประกอบเลี้ยงอาหารกลางวันโรงเรียนได้นำนมผงผักไข่ไก่และปลาไปมอบให้แก่ผู้ปกครองนักเรียนที่ได้รับความเดือดร้อนเพื่อให้ใช้ประกอบอาหารในครัวเรือนและได้จัดอาหารปรุงและได้จัดอาหารปรุงสุกมอบให้นักเรียนที่บ้านเพื่อเป็นอาหารกลางวันซึ่งโรงเรียนได้รับปิ่นโตพระราชทานมาจัดใส่อาหารแทนกล่องพลาสติก ด้านการฝึกอาชีพส่งเสริมให้นักเรียนและชาวบ้านในพื้นที่แปรรูปผลผลิตทางการเกษตรที่มีมากในพื้นที่ซึ่งสำนักงานเกษตรอำเภอสะบ้าย้อยได้เข้าไปสอนการทำกล้วยฉาบไข่เค็มสมุนไพรหน่อไม้ดองและส้มแขกตากแห้งส่งขายในสหกรณ์โรงเรียนและในชุมชนรวมถึงสอนการเพ้นกระเป๋าผ้าด้วยสีอะคริลิกสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพได้ในอนาคต กิจกรรมโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีการปลูกพืชผักไม้ผลปศุสัตว์และประมงมีผลผลิตเพียงพอตลอดทั้งปีขยายผลสู่ชุมชนเพื่อให้เกิดความมั่นคงทางด้านอาหารในพื้นที่โดยจัดทำเป็นฐานการเรียนรู้จำนวนแปดฐานสำหรับศึกษาดูงานและการไปให้ความรู้ผู้ปกครองจำนวน ยี่สิบห้า ครัวเรือนเพื่อให้มีผลผลิตไว้บริโภคสามารถช่วยลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียนอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของท้องถิ่นเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เช่นการแสดงมโนราโดยปราชญ์ชาวบ้านเป็นผู้ทำการฝึกสอนนักเรียนได้ออกไปทำการแสดงในงานสำคัญต่างๆของท้องถิ่น โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเรื่องการศึกษาในสถานการณ์ที่ยากลำบากนักเรียนต้องเรียนออนไลน์และส่งแนะนำให้อ่านหนังสือที่มีในห้องสมุดเพื่อเพิ่มพูนความรู้
เมื่อกี้บอกคุณครูว่าให้ช่วย ประชาสัมพันธ์ให้มาใช้หนังสือเพราะใช้หนังสือนี้ก็จะจะมีข้อดีก็คือว่าพอทาง อย่างใช้ ใช้ทางออนไลน์เนี่ยบางทีจะผ่านไปหนังสือนี่เราจะ อ่านช้าๆค่อยอ่านซ้ำอ่านซากได้หรือว่าอาจจะมาทำโน้ตย่อที่ให้เอาไป ใช้ทบทวน ที่บ้านได้ก็คิดว่าน่าจะวิธีนี้เป็นวิธีเรียนอย่างโบราณสมัยนี้อาจจะไม่ชินพวกครูก็ อาจจะน่าจะเคยศึกษาแบบนี้มาก็จะได้ ช่วยกันอ่านแล้วก็เป็นการเพิ่มให้นักเรียน มีโอกาสเท่าคนอื่น
เวลา สิบสามนาฬิกาสองนาทีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนมหาราชหนึ่งตำบลเขาแดงอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาครั้งที่ หกทับหนึ่งพันสี่สิบหก ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ โรงเรียนนี้ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกปัจจุบันมีนักเรียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คน ครูตชด เก้า นาย ครูโรงเรียนคู่พัฒนา หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สี่ คน นักเรียนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ผลการประเมินนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เอ็น ที คะแนนเฉลี่ยความสามารถด้านคณิตศาสตร์และความสามารถด้านภาษาไทยสูงกว่าระดับจังหวัดและระดับประเทศ ในการนี้ทอดพระเนตรการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เรื่องการคูณแบบเวทคณิตเป็นเทคนิคจากสาธารณรัฐอินเดียซึ่งเป็นวิธีคูณเลขแบบง่ายๆช่วยให้นักเรียนมีทักษะการคูณที่ดีขึ้นได้ผลลัพธ์ไวและนักเรียนสนุกกับการเรียนนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สำหรับระดับชั้นอนุบาลจัดการสอนสาธิตเรื่องผลไม้ชนิดต่างๆให้นักเรียนบอกลักษณะความแตกต่างของผลไม้เพื่อพัฒนาสติปัญญา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานหนังสือเรียนระดับมัธยมแก่โรงเรียนพร้อมกับพระราชทานคำแนะนำให้ครูและนักเรียนอ่านเพื่อเสริมการเรียนการสอนออนไลน์ ด้านทักษะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศโรงเรียนสอนให้นักเรียนใช้โปรแกรม Scratch เพื่อเพิ่มทักษะกระบวนการคิดและแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ผลการประเมินนักเรียนส่วนใหญ่มีทักษะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอยู่ในระดับดีขึ้นไป ในการนี้มีพระราชกระแสขอบใจกรมส่งเสริมบัญชีสหกรณ์ที่ช่วยสอนนักเรียนได้เรียนรู้การทำบัญชีการค้าขายการลงทุนขาดทุนกำไรนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสงขลาได้ดำเนินการส่งเสริมสหกรณ์นักเรียนก้าวสู่ปีที่ สามสิบ กองประสานโครงการพระราชดำริได้จัดทำโครงการส่งเสริมการเชื่อมโยงกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนสู่ผู้ปกครองชุมชนที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนมหาราชหนึ่งเป็นโครงการนำร่อง โดยมีสมาชิกเป็นผู้ปกครอง สิบ คน นักเรียน สิบ คนเข้าร่วมทำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และนำไปขยายผลที่บ้านของตนเองเช่นการปลูกผักยกแคร่การเลี้ยงปลาดุกและการปลูกผักในยางรถยนต์ สำหรับในชุมชนมีผู้ป่วยโลหิตจางในการนี้ได้พระราชทานคำแนะนำให้ปลูกพืชผักที่มีธาตุเหล็กเป็นอาหารควบคู่กับการให้ยารักษาโรค ส่วนสถานการณ์การป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ชุมชนแห่งนี้ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่สองแล้วจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละเก้าสิบสอง ทางนี้ทางโรงเรียนได้จัดอาหารกลางวันให้ครบ ห้า หมู่จำนวนหนึ่งมื้อทุกวันศุกร์และแจกอาหารเสริมนมเป็นนมผงให้นักเรียนชงดื่มจำนวน หกร้อย กรัม ซึ่งดื่มได้ ยี่สิบ วัน โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแปรรูปผลผลิตการเกษตร ซึ่งสำนักงานเคหกิจเกษตรอำเภอสะบ้าย้อย ภายใต้โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ที่สอนให้นักเรียนนำกล้วยหินและกล้วยน้ำว้ามาแปรรูปเป็นกล้วยฉาบเค็ม ส่งขายที่ร้านสหกรณ์โรงเรียน ส่วนกิจกรรมอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น มีภูมิปัญญาชาวบ้านไปสอนการทำขนมเจาะหู เพื่อนำไปร่วมทำบุญในประเพณีวันศาสตร์เดือนสิบของคนภาคใต้ โดยนักเรียนสามารถทำส่งขายร้านค้าในชุมชนและสหกรณ์โรงเรียน ด้านกลุ่มอาชีพประชาชนตามพระราชดำริบ้านน้ำเชี่ยวจัดตั้งขึ้นโดยชมรมศิษย์เก่าของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนมหาราชหนึ่งรวมกลุ่มกันจำนวนเจ็ดคนนำมะพร้าวซึ่งมีอยู่ในมากในชุมชนมาทำมะพร้าวสกัดเย็นส่งขายร้านภูฟ้า ช่วยให้มีรายได้เสริมสำหรับโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันได้ปลูกเห็ดนางฟ้าเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาดุกปลานิลแดงปลาสวายและเลี้ยงกบในกระชังนำรายได้มาเป็นเงินทุนหมุนเวียน ทางโรงเรียนได้นำได้ดำเนินการตามพระราชกระแสเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทำให้เพิ่มผลผลิตด้านผลด้านไม้ผล ซึ่งทางโรงเรียนได้ปลูกมะละกอ หนึ่งร้อย ต้น เงาะ สิบห้า ต้น และปลูกกล้วย แปดสิบ กอ ปัจจุบันได้ผลผลิตแล้ว ด้านการขยายผลจากโรงเรียนสู่ชุมชนปศุสัตว์จังหวัดสงขลาได้สนับสนุนพันธุ์แพะให้ประชาชนได้เลี้ยงเป็นรายได้เสริมในการนี้ได้พระราชทานคำแนะนำให้เพิ่มจำนวนการเลี้ยงไก่ให้แก่ประชาชน โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเรื่องการศึกษาของนักเรียนในช่วงเวลาที่มีปัญหาขณะนี้หากหน่วยงานต่างๆและปราชญ์ชาวบ้านในชุมชนช่วยถ่ายทอดความรู้ก็จะเป็นประโยชน์ทำให้วิชาความรู้ไม่สูญหายไป
ในช่วงเวลาที่มี ปัญหาอย่าง ในขณะนี้ ก็เคยคิดอยู่เหมือนกันว่าถ้า การเล่าเรียนหลายๆอย่างที่เป็นไปไม่ได้ในโรงเรียน ก็อย่างนี้ก็จะสามารถให้นักเรียน หาความรู้คนรุ่นใหม่ได้รับความรู้จากทางชุมชนซึ่งก็จะมีประโยชน์ทำให้วิชาความรู้ไม่สูญหายไปแล้วก็ นักเรียนก็ได้ ก็ที่สำคัญก็คือทั้งอ่านออกเขียนได้มีคนมี สามารถที่จะ คิดเลขได้ก็เป็นให้เป็นพื้นฐานในการที่จะศึกษาต่อด้วยตนเอง
หลังจากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้พระภิกษุสามเณรและผู้ได้รับรางวัลจากการจัดทำโครงการรางวัลบัณฑิตดีเด่นยอดเยี่ยมและบัณฑิตดีเยี่ยมเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้พระธรรมทัชมุนีประธานคณะกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกพร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิและคณะอนุกรรมการโครงการรางวัลบัณฑิตดีเด่นยอดเยี่ยมและบัณฑิตดีเยี่ยมนำพระภิกษุสามเณรและผู้ได้รับรางวัลจากการจัดทำโครงการดังกล่าวเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ พระภิกษุสามเณรสำนักเรียนพระปริยัติธรรมวัดปทุมวนารามผู้สอบไล่ได้ประโยคบาลีสนามหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้ารับการถวายทุนส่งเสริมการศึกษาบัณฑิตดีเด่นยอดเยี่ยมสาขาวิชาแพทยศาสตร์ทันตแพทยศาสตร์และเภสัชศาสตร์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานโล่รางวัลและเข็มกลัดมูลนิธิ บัณฑิตดีเยี่ยมสาขาวิชาแพทยศาสตร์ทันตแพทยศาสตร์และเภสัชศาสตร์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเกียรติบัตรและเข็มที่ระลึกมูลนิธิ นักศึกษาสาขาวิชาแพทยศาสตร์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานทุนการศึกษา องคมนตรีประชุมติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ วันนี้ที่อาคารสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขตบางพลัดกรุงเทพมหานครพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานนายดนุชาสินทวานนท์เลขาธิการกปร.นายลลิตถนอมสิงห์รองเลขาธิการกปร.พร้อมด้วยคณะอนุกรรมการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับพื้นที่จำนวน สามสิบสี่ หน่วยงานโดยมีระเบียบวาระการประชุมอาทิการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่อยู่ในพื้นที่ภาคกลางจำนวน สิบสี่ โครงการโดยอยู่ระหว่างการก่อสร้าง สิบ โครงการและที่ก่อสร้างแล้วเสร็จสร้างประโยชน์ให้แก่ราษฎรไปแล้ว สี่ โครงการ เช่นโครงการก่อสร้างฝายและขุดสระเก็บน้ำบริเวณบ้านภูไซจังหวัดชลบุรีมีขนาดความจุ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรมีราษฎรตำบลเขาไม้แก้วได้รับประโยชน์ หนึ่งร้อย ครัวเรือนสามารถส่งน้ำไปช่วยเหลือพื้นที่เกษตรในช่วงหน้าแล้งได้ประมาณ ห้าร้อย ไร่และในช่วงฤดูฝนได้ประมาณ สองร้อย ไร่และโครงการระบบประปาอ่างเก็บน้ำโป่ง สามสิบ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นระบบท่อส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบระยะทาง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เมตรเป็นแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรของราษฎรจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ครัวเรือน ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คนและการดำเนินโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน เจ็ด โครงการโดยอยู่ระหว่างดำเนินการ สี่ โครงการและโครงการที่ก่อสร้างแล้วเสร็จ สาม โครงการซึ่งราษฎรได้ใช้ประโยชน์แล้วเช่นโครงการก่อสร้างฝายบ้านเขาแดงพัฒนาจังหวัดจันทบุรีและโครงการก่อสร้างแก้มลิงห้วยยางแพรกขวาพร้อมอาคารประกอบและระบบส่งน้ำอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สามารถแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรให้แก่ราษฎรในพื้นที่ตำบลห้วยยางอำเภอทับสแกรวม สี่ หมู่บ้าน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ครัวเรือนมีพื้นที่รับประโยชน์ประมาณ ห้าร้อย ไร่มีน้ำใช้อย่างเพียงพอราษฎรสามารถประกอบอาชีพได้ตลอดปี มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเป็นหน้ากากอนามัยให้แก่จังหวัดนครพนมเพื่อแจกจ่ายให้แก่ประชาชนที่ขาดแคลนใช้สวมใส่ในการป้องกันและลดความเสี่ยงจากโรคโควิด สิบเก้า วันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดนครพนมนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดนครพนมเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเป็นหน้ากากอนามัยจำนวน สองพันแปดร้อยแปดสิบ กล่องเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราชูปถัมภกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยมีรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนมและรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพนมรับมอบเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ดูแลประชาชน และมอบให้นายอำเภอทั้ง สิบสอง อำเภอของจังหวัดนครพนมนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ขาดแคลนใช้สวมใส่ในการป้องกันและลดความเสี่ยงจากโรคโควิด สิบเก้า อย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลทวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า วันนี้ที่โรงพยาบาลทวัชบุรีอำเภอทวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนายแพทย์ปิติทั้งไพศาลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งพระราชทานพระราชานุมัติเงินจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดหาเครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติชนิดสอดแขนรุ่น ที เอ็ม สองหกห้าเจ็ด พี จำนวน สอง เครื่องและแบบดิจิทัลจำนวน ยี่สิบ เครื่องรวม ยี่สิบสอง เครื่องเพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลทวัชบุรี ในโอกาสนี้ได้พระราชทานเครื่องวัดระดับออกซิเจนในเลือดที่ปลายนิ้วจากโครงการปันลมปราณจำนวน สามสิบ เครื่องแก่โรงพยาบาลทวัชบุรีด้วย สำหรับโรงพยาบาลทวัชบุรีเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด สามสิบ เตียงแต่จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ยังคงทวีความรุนแรงส่งผลให้จังหวัดร้อยเอ็ดยังคงพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นจำนวนมากโรงพยาบาลได้ขยายกำลังการรักษา สู่โรงพยาบาลสนามขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ เตียง เพื่อรองรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า รวมถึงการดูแลผู้ป่วยในระบบ Home Isolation การได้รับอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานดังกล่าว อย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ซิโนฟาร์ม แก่หน่วยแพทย์พอสว ประจำจังหวัดต่างๆ เพื่อเร่งฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบาง วานนี้ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำพาง ตำบลน้ำพาง อำเภอแม่จริม จังหวัดน่าน นายชัยณรงค์วงใหญ่รองผู้ราชการจังหวัดน่านและคณะ ร่วมออกหน่วยแพทย์พอสว ในการให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทาน แก่ประชาชนตำบลน้ำพาง จำนวน สิบ หมู่บ้าน จำนวน ห้าร้อย คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นราษฎรชาวไทยภูเขา ชนเผ่าต่างๆ อาทิ เผ่าม้ง เผ่าลัว พร้อมมอบยาสามัญประจำบ้านพระราชทาน ทางได้ไปบริการฉีดวัคซีนพระราชทานให้แก่ผู้ป่วยติดเตียง ถึงอย่างที่อยู่อาศัยจำนวน สาม คน ทั้งนี้หน่วยแพทย์พอสวประจำจังหวัดน่านได้รับวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจำนวน ห้าพัน โดส เพื่อสร้างภูมิป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบาง อาทิ กลุ่มชาติพันธุ์พื้นที่ห่างไกล ผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดของวัคซีน ผู้ด้อยโอกาสและผู้พิการ รวมถึงผู้ป่วยในพระอนุเคราะห์ซึ่งจะบริการฉีดวัคซีนพระราชทานไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราษฎรต่างซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ